ยินดีต้อนรับเหล่านักผจญภัยทั้งหลายเข้าสู่โลกที่มีชื่อว่าแต้แวด แต้แวดนั้นแบ่งได้อยู่ทั้งหมดเจ็ดทวีป ทวีปแห่งลม ทวีปแห่งหิน ทวีปแห่งสายฟ้า ทวีปแห่งไม้ ทวีปแห่งน้ำ ทวีปแห่งไฟ ท้ายก็คือทวีปน้ำแข็ง แต่ว่ายังมีเมืองที่ซ่อนเร้นอยู่อีกมากมายที่สามารถไปค้นคว้าหาเอาเองกันได้เลย นี่สิถึงเรียกว่าการผจญภัย กราบสวัสดีนักเดินทางทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอะไรก็เกมนะ ที่ผมมาในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดอันดับความเก่งของตัวละครในเนื้อเรื่องเกนชิน ในทวีปแต้แวดกันนะครับ เริ่มจากเมืองแห่งลมที่ขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งอิสรภาพที่เชื่อมั่นในคำพูดของตัวเอง และศรัทธาในเทพแห่งบาบาทอส ว่าเทพของเขาไม่เคยทำเรื่องไร้สาระ หรือดื่มเหล้าเมาไปวันๆเนื้อหาต่อไปนี้ไม่เกี่ยวกับ tier list ของเกม หรือวิธีการเล่นของตัวละครนั้นๆ แต่จะเอาตามเนื้อเรื่องของตัวละครแทน จะมีความคิดเห็นส่วนตัวของผมลงไปบ้าง แต่ก็จะมีความคิดเห็นส่วนรวมไปด้วย ต่อให้อยู่อันดับท้ายของที่ผมจัดอันดับนะครับ ก็ไม่แปลว่าอ่อนแอนะ เพราะว่าคนที่ได้รับ vision เนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะมันเป็นกฎของโลกแต้ไว้แต่นะ การจัดอันดับของผมก็คือ C ไป S นะครับแต่ก็จะมีระดับพิเศษเข้าไปอีก และอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับ รับฟังคลิปนี้ให้สนุกนะครับ ตัวละครคลาส C ตัวแรกของเรานั่นก็คือน้องแอมเบอร์ของเราที่ทุกคนต่างรู้จักเธอกันดี ที่ตั้งแต่เราเริ่มผจญภัยในแต้แวด เด็กสาวที่เป็นหน่วยทหารลาดตระเวนคนสุดท้ายของหน่วยนี้ เธอมีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่อย่างหนึ่งก็คือการที่ทำให้หน่วยลาดตระเวนนั้นกลับมายิ่งใหญ่รุ่งโรจน์เหมือนตอนที่ปู่เธอนั้นยังอยู่ เธอที่เปรียบไปเหมือนกับแสงสว่างของเหล่าเด็กๆ หรือเหล่านักผจญภัยหน้าใหม่ทั้งหลาย ต่างที่จะต้องรู้จักกับเธอเป็นคนแรกๆ เพราะเธอนั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กก็ตามความสามารถพิเศษของเธอก็คือการยิงธนูและสะกดรอยตาม ไม่ใช่แค่นั้นแรงใจของเธอยังเต็มร้อย เพราะอย่างนี้เธอก็เลยได้รับ vision ธาตุไฟมา คลาส C คนที่สองของผมนั่นก็คือไดอาน่านั่นเองนะครับ เด็กสาวที่เกลียดเหล้าเป็นชีวิตจิตใจที่ไม่อยากเห็นพ่อตัวเองนั้นดื่มและจะเสียความเป็นพ่อไป เด็กสาวที่ปฏิญาณตนว่าจะทำลายเหล้า แต่เธอดันมีความสามารถพิเศษในการชงซะเอง ซึ่งเธอก็ไม่มีความลับอะไรจะบอกนะครับ เพราะว่าเธอนั้นแค่อยากจะทำลายรสชาติของเหล้า แต่ดันกลายเป็นว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ ไม่เคยมีใครลิ้มลอง ความสามารถพิเศษของเธอนั่นก็คือ เธอเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์แมว ซึ่งถนัดในด้านการล่า มาจากพ่อที่เป็นนายพรานที่มีชื่อเสียงอยู่ในมอนสแต็กนะครับ และอีกความสามารถหนึ่งของน้องก็คือการชงเหล้าหรือไวน์ให้มีรสชาติที่อร่อย ไม่มีใครลิ้มลองมาก่อน ก็อย่าลืมนะครับว่าน้องเกลียดไวน์แค่ไหน น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้น้องได้รับ vision ตัวละครที่สามของคลาส C นั่นก็คือน้องซูโคสนั่นเอง เด็กสาวนักเล่นแร่แปรธาตุที่ใฝ่รู้ใฝ่เห็นที่อยากจะเห็นสิ่งต่างๆมากมาย หรือความเป็นไปได้ในวิชาการที่เธอเรียน ในขณะเดียวกันเธอก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ความสามารถพิเศษของเธอก็คือการแปลงธาตุชีวภาพ และความอยากรู้อยากเห็นของเธอน่าจะเป็นการกระตุ้นได้ vision มานั่นเอง ตัวละครต่อมาของคลาส C ตัวที่สี่นะครับ นั่นก็คือเบเนตนั่นเอง เด็กหนุ่มที่เกิดมาพร้อมโชคร้าย เรียกว่าดวงของเขานั้นติดลบเลยดีกว่า เขาก็โชคร้ายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผจญภัย หรือไม่ว่ากับดักอะไรต่างๆ ก็ทำงานเพราะเขา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยย่อท้อ คือการได้เป็นนักผจญภัยเต็มตัว ความสามารถพิเศษของเขาน่าจะเป็นเพราะดวงติดลบแหละครับ ศัตรูเลยโดนดวงนั้นไปด้วย และด้วยความมุ่งมั่นของเขาที่อยากจะเป็นนักผจญภัยที่เก่งที่สุด จึงทำให้เขาน่าจะได้รับ vision มา ตัวละครคลาส C ตัวที่ห้านะครับ นั่นก็คือฟิตนั่นเองนะครับ เจ้าหญิงที่มาจากต่างแดน เธอได้กล่าวไว้แบบนั้น เด็กสาวที่ได้อยู่ในกิลด์นักผจญภัย คนแปลกหน้าอาจจะมองเธอว่าเธอแปลก แต่ว่าคนที่รู้จักเธอดีนั้นกลับเข้าใจเธอว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนั้น แถมไม่ใช่แค่นั้น เธอยังมีคู่หูที่คอยตามเธอไปทุกๆที่ และคอยรับบทเป็นคนใช้ของเธอ ความสามารถพิเศษของเธอคือการใช้ธนู และเป็นผู้ที่ได้รับ vision ธาตุสายฟ้ามา ตัวต่อมาตัวละครคลาส C ตัวที่หกนะครับ นั่นก็คือบาบาร่า บาบาร่า เด็กสาวที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นไอดอล ความสามารถพิเศษของเธอก็คือการร้องเพลงเพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้คน แถมเธอยังถือครอง vision ธาตุน้ำอีกด้วย ตัวต่อมานะครับ ตัวละครคลาส B ตัวแรก นั่นก็คือน้องโนเอลนั่นเอง เด็กสาวที่อยากเป็นอัศวินสักวันหนึ่ง เธอได้ทำการฝึกฝนร่างกาย ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ไม่ว่าจะง่ายแค่ไหน เธอจะฝึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะปรึกษาด้านความรัก ต่อให้ต่อสู้กับมอนตัวที่ใหญ่กว่าเธอถึงสองเท่า เธอก็จะทำ ต่อให้เป็นงานเล็กๆ อย่างเช่นงานบ้าน ล้างจาน เธอก็สามารถทำได้ เพราะว่าเธอนั้นมุ่งมั่นกับการที่จะเป็นอัศวินที่สมบูรณ์แบบให้ได้ ความสามารถพิเศษของเธอก็คือสามารถทำในสิ่งต่างๆได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ต่อสู้ เพราะงี้เธอเลยได้ถือครอง vision ธาตุหินนั่นเอง ตัวต่อมาคลาส B ตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือเลเซอร์ เด็กหนุ่มที่ถูกเลี้ยงโดยหมาป่า ทำให้เขามีลักษณะนิสัยที่คล้ายกับสัตว์ เขามีการได้รับกลิ่นหรือแม้แต่การต่อสู้ที่คล้ายกับสัตว์ร้าย แถมไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีอาจารย์ถึงสองคน หนึ่งในนั้นเป็นแม่มด และอีกคนหนึ่งแข็งแกร่งที่สุดในกองอัศวิน ความสามารถพิเศษของเขานะครับ มีสไตล์การต่อสู้ที่คล้ายคลึงกับสัตว์ร้าย และเป็นผู้ถือครอง vision ธาตุสายฟ้าอีกด้วย ต่อมาตัวละครคลาส B ตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือน้องคี เด็กสาวที่มาพร้อมกับความสดใส เธอพร้อมที่จะมาแจกความฟุ้งฟิ้งให้ พร้อมกับระเบิดที่พกมาอย่างจะทำลายเมืองหนึ่ง เด็กสาวที่ต้องทำให้กองอัศวินนั้นปวดหัวอยู่ทุกวี่ทุกวัน ความสามารถพิเศษของน้องก็คือความไร้เดียงสาที่ไม่รู้อะไรเลย รวมถึงอาวุธที่อยู่ข้างหลังน้องนั่นคือระเบิดที่มีแรงอานุภาพสูง แถมไม่ใช่แค่นั้นน้องยังถือครอง vision แห่งธาตุไฟอีกด้วย ต่อมาตัวละครคลาส B ตัวที่สี่นะครับ นั่นก็คือมิกะตัวใหม่นั่นเอง เด็กหนุ่มขี้อายคนนี้เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยยูรามาก่อน และถูกวาก้าพาไปด้วย หลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวกลับมาเพราะว่า quest กิจกรรม เพื่อมานำส่งจดหมายมาให้ถึงกองอัศวินทุกคนได้รับทราบถึงสถานะของพวกเขาในตอนนี้ ข้อมูลของมิกะก็ที่เท่าที่รู้นะครับก็มีประมาณนี้ ด้านความสามารถของเขาเนี่ยอันนี้เราก็ยังไม่เห็น แต่น่าจะเป็นผู้ถือครอง vision ธาตุน้ำแข็งนั่นเอง และเป็นคนที่ถูกวาก้าดึงเข้ามาในทีม แต่ว่าเขาต้องมีความสามารถที่เก่งเอาเรื่องอยู่ในระดับนี้ ตัวต่อมานะครับ ตัวละครคลาส A ตัวแรกคือโรซาเลีย โรซาเลียเด็กสาวที่เป็นแม่ชีที่ค่อนข้างจะห้าวเอาเรื่อง ถ้าพูดง่ายๆคือเธอเกลียดงานนี้ แต่เธอก็ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากแอบหนีเพื่อไปดื่ม เด็กสาวที่เต็มไปด้วยความลึกลับในภูมิหลังของเธอ ตอนกลางคืนเธอเป็นทั้งนักล่าและนักฆ่าในเวลาเดียวกัน แต่ในเวลาตอนเช้าเธอกลับเป็นแม่ชีที่ดูจะเบื่องานเป็นพิเศษ เธอเกลียดอย่างเดียวก็คืองานที่ทำเกินเวลาพาสไทม์ของเธอ ด้านความสามารถพิเศษของเธอก็คือการใช้หอกนั่นเองนะครับ และเธอก็มี skill ของนักฆ่าอยู่ในเวลาเดียวกัน เพราะเธอเคยโดนฝึกโดยกองโจรนั่นเอง แต่ไม่ใช่แค่นั้น คนที่ฝึกเธอคนต่อมา ก็น่าจะเป็นวาก้า อัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดของกองกำลังอัศวินแล้วนะครับ และเธอยังเป็นผู้ที่ถือครอง vision ธาตุน้ำแข็งอีกด้วย ตัวละครต่อมาคลาส A ตัวที่สองนะครับ นั่นคือโมนานั่นเอง เด็กสาวที่เรียนวิชาทำนายดวงหรือโหราศาสตร์ เธอมีอาจารย์คนหนึ่งที่เก่งในวิชาด้านนี้มาก ว่าพูดง่ายๆคืออัจฉริยะของรุ่น ซึ่งเธอได้รับภารกิจมาให้ทำภารกิจบางอย่างเพื่อมาหาของให้กับอาจารย์ มันคือความลับของอาจารย์นั่นเอง เธอดันไปเห็นความลับนั้นเข้า เธอเลยไม่กล้ากลับบ้านเพื่อไปหาอาจารย์ เพราะว่าถ้าเกิดเธอไปโกหก อาจารย์เธอก็สามารถรู้ได้ว่าเธอนั้นโกหก และเธออาจจะไม่รอดกับสิ่งที่เธอได้เห็นลงไปก็ได้ เธอก็เลยกลายเป็นคนของมอนสเต็กในปริยาย แถมไม่ใช่แค่นั้น เธอยังจนและไม่สามารถใช้พลังนี้ในการหาเงินได้อีกด้วย ด้านความสามารถพิเศษของน้องก็คือการทำนายดวง และเป็นการทำนายดวงที่เป็นวิชาที่เก่งเอาเรื่อง เธอยังเป็นผู้ถือครอง vision ธาตุน้ำอีกด้วย ซึ่งมันสอดคล้องกับวิชาที่เธอเรียนมา ตัวละครคลาส A ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือยูรา เด็กสาวผู้ที่จะพูดกับคนแปลกหน้าเสมอว่าเธอจะจำความแค้นนี้ไว้ นั่นไม่ใช่เพราะอะไร นั่นเป็นแค่การแสดงท่าทางของเธอที่มีต่อคนรอบข้าง เพราะด้วยด้วยที่ผู้คนในปัจจุบันในมอนสแต็กมองเธอเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ตระกูลของเธอนั้นเป็นขุนนางที่คอยกดขี่ประชาชนในเมืองมอนสแต็ก ทำให้ผู้คนนั้นไม่ค่อยชอบเธอสักเท่าไหร่ เพราะด้วยที่เกิดมาในตระกูลนั้น แต่ว่าเธอก็พยายามที่จะทำให้ผู้คนนั้นมองเธอแตกต่างจากต้นตระกูลของเธอ เพราะว่าเธอไม่มีนิสัยที่เป็นแบบนั้น ถึงแม้ภายนอกของเธอจะแสดงเหมือนน้ำแข็งก็ตามที คนที่รู้จักเธอจริงๆนั้นจะรู้ดีว่าเธอนั้นอ่อนโยนกว่าใครๆ ไม่ว่าจะจีน ไม่ว่าแอมเบอร์ ทุกคนต่างในกองอัศวินก็รู้จักเธอกันดี และเข้าใจเธอดีด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ปากเธอจะบอกว่าฉันจะจดจำความแค้นนี้ไว้ แต่มันก็แค่การแสดงของเธอ ด้านความสามารถพิเศษของเธอก็คือการเต้นระบำพร้อมกับการแกว่งดาบไปด้วย เธอยังเป็นผู้ที่ถือครองวิชั่นธาตุน้ำแข็งอีกด้วย ตัวละครคลาส A ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือจีนนั่นเอง เธอเป็นถึงรองผู้บัญชาการ แต่เธอทำหน้าที่แทนหัวหน้าของเธอนั่นก็คือวาก้า เธอมีความรับผิดชอบที่สูงมาก ไม่ว่าจะงานนั้นจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ก็ตาม เธอก็พร้อมที่จะรับผิดชอบงานนั้นๆ ด้วยที่เป็นแบบนั้นทำให้ผู้คนในเมืองนั้นเคารพรักในตัวจีนมากกว่าวาก้านั่นเอง ด้านความสามารถพิเศษของเธอก็คือการใช้ดาบ และโดนฝึกสอนมาตั้งแต่ยังเด็กนั่นเอง และเป็นผู้ที่ถือวิชั่นธาตุลมอีกด้วย เธอมีความตั้งใจและแน่วแน่ในงานที่เธอทำมาก เพราะงี้น่าจะเป็นความมุ่งมั่นที่ทำให้เธอได้รับวิชั่นมา ตัวละครคลาส A ตัวต่อไปนั่นก็คือดีลุกของเรานั่นเองนะครับ เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่ยังเด็ก เขาได้รับวิชั่นมาตั้งแต่ยังน้อย เขาเป็นอัจฉริยะของรุ่นเลยก็ว่าได้ เด็กหนุ่มได้เห็นพ่อของตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาของเขา เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย นั่นคือปมของเขา และยิ่งพอมารู้ความจริงจากปากของผู้บัญชาการในตอนนั้น ทำให้เขายิ่งโกรธกว่าเดิม พ่อของเธอน่ะก็แค่อุบัติเหตุเกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งทำให้ดีลุกนั้นผิดหวังในกองอัศวินในช่วงนั้นมาก เขาจึงได้ลาออกออกมา และสืบหาความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าพ่อของเขา ความสามารถพิเศษของดีลุกนั่นก็คือการที่ใช้ดาบใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่ว และเป็นผู้ถือครองวิชั่นธาตุไฟอีกด้วย แต่ไม่ใช่แค่นั้น เขาอาจจะมีเชื้อสายห่างๆจากเทพแห่งไฟเลยก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครคลาส S แล้วนะครับ แต่ตัวที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยสามตัวเนี้ยบางตัวมีหน้าตาให้เห็นแล้ว แต่บางยังไม่มีโผล่ใบหน้าให้เราเห็นแน่ชัดคือสองตัว ผมก็จะเรียงจากเก่งน้อยไปถึงเก่งมากนะครับ เพราะสามคนนี้คือได้รับตำแหน่งเหมือนกันนั่นคือหัวหน้ากองอัศวิน เริ่มจากวาก้า วาก้าเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ได้รับฉายาว่าใจแอนเลยทีเดียวก็คือแบบยักษ์ ซึ่งชายนั้นก็อยากจะสู้กับเขาเพราะได้ยินว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในตอนณปัจจุบันนี้นะครับ ต่อไปก็คืออารูโดริน เป็นปรมาจารย์ดาบ และก็เป็นผู้บัญชาการในเวลาเดียวกัน แถมไม่ใช่แค่นั้นเขายังเป็นคนคิดค้นวิชาดาบที่ ใช้ดาบใหญ่และก็ดาบเล็กได้ในเวลาเดียวกัน ต่อมา เวเนซ่านะครับ เขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าความคิดของผมนะ เวเนซ่าน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะเธอเคยเป็นนักโทษ และเธอมีเผ่า น่าจะมีเชื้อสายมาจากเทพแห่งไฟเหมือนกัน เพราะลักษณะผมหรือสีผมของเธอเนี่ยคือสีแดงเหมือนกับของดีลุกนั่นเองนะครับ เผ่าพันธุ์นี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์อะไร แต่ว่าน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไว้แบบนักสู้อะ เวเนซ่าผมมองว่าน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองอัศวินนะครับ แต่เออไม่รู้ว่าตายหรือไปอยู่บนเซเลสเทีย อันนี้เราก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ ตัวละครคลาส S ตัวต่อไปนะครับ นั่นคือแอนเดียนส์หมาป่าน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ที่เรารู้จักกันดี แต่ว่านี่คือร่างที่พี่แกเนี่ยเสียพลังเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือแค่หนึ่งในสิบนะ ถ้าจะไม่ผิดก็คือเหลือแค่นี้ แต่ถ้าเรียกว่าความแข็งแกร่งของพี่แกเนี่ยก็ยังถือว่าสุดอยู่จริงๆ ตัวต่อไปครับก็เป็นหนึ่งในสี่วายุเหมือนกัน นั่นก็คือดาวริน ผมมองว่าดาวรินเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในสี่วายุด้วยกันเองนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ต่อไปตัวละครคลาส S ตัวต่อไป นั่นก็คือเวนตี้ของเรานั่นเอง หรือเทพบาบาทอสของเรา ที่ชอบดื่มเหล้าเมาอย่างเดียว ไม่ว่าจะไปเมืองหลิวเย่ก็ไปดื่ม ไม่ว่าจะไปอินาซึมะก็ไปดื่ม ต่อให้เขาจะดื่มนะมากแค่ไหนนะครับ เขาก็จะไม่เมาง่ายๆ ถ้าไม่ใช่เป็นลังจริงๆ ส่วนเรื่องความเก่งของพี่แกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าแข็งแกร่งขนาดไหนที่ชนะสงครามเมื่อ สองพัน ปีก่อน แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าในบรรดาเทพทั้งเจ็ดแล้วก็ผมมองว่าเวนตี้เนี่ย น่าจะอ่อนแอที่สุดในบรรดาเทพด้วยกันเองแล้วนะครับ เพราะโดนกัดกร่อนเนี่ยน่าจะหนักที่สุดในทุกคนแล้วนะ เพราะเขาเนี่ยใช้พลังโดยที่คือให้ผู้คนเนี่ยมีความสุข แต่ว่าเขาก็อ่อนแอขึ้นเรื่อยๆด้วย นี่ก็เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าเทพทุกคนนะครับ เขาก็รักมนุษย์ทุกคนนะนะ ตัวต่อไปตัวละครคลาส S ตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือ อาเบโด อาเบโดเขาเป็นเฮอร์เมนคุสหรือมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ เขาถูกนักปราชญ์ของเมืองที่ล่มสลายไปแล้วอย่างแคเรียสร้างขึ้นมา ด้านความเก่งของเขานั้นเอาจริงๆโคตรจะเก่ง และเขายังมีวิชาลับอย่างเช่นเคียเมียที่สร้างสิ่งไม่มีชีวิตขึ้นมาได้ อย่างเช่นเขาเคยวาดรูปโต๊ะออกมาแล้วก็สร้างโต๊ะขึ้นมาออกมาได้จริง แล้วก็เคยเหมือนจะเคยสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาด้วย ซึ่งความเก่งของวิชานี้ค่อนข้างจะโหดมาก คือโหดขนาดที่เวนตี้อะครับ เขายังบอกเลยว่าถ้าอัลเบโดเกิดข้างขึ้นมาเนี่ย ก็ให้คนในเมืองเนี่ยจัดการเอาแล้วกัน <laughs> คือน่าจะโปงแล้วครับ คือรู้ว่าพลังของตัวเองอะน่าจะหยุดอัลเบโดไม่ไหว เพราะงั้นผมเลยให้อัลเบโดเนี่ยคือตัว S อันดับหนึ่งของผมไปนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นคลาสพิเศษแล้วนะครับ คลาสพิเศษเนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่สามตัวของผมนะนะ อย่างเช่นตัวแรกที่ผมให้เป็น tier ระดับพิเศษเนี่ยก็คือ เคยะ เคยะเนี่ยคือคนที่มาจากเคลีอาหรือเมืองที่ล่มสลายไปแล้ว ซึ่งพ่อของเคยะเนี่ยครับ ถ้าคุณเล่นกิจกรรมไอ้หมักไวน์เนี่ย คุณก็จะรู้นะครับว่ามันก็มีเสียงพากย์ของพ่อของเคยะขึ้นมาอยู่ว่าเคยะเนี่ยคือความหวังหนึ่งเดียวของเขา นั่นทำให้ผมคิดว่าเคยะเนี่ยอาจจะเก่งขึ้นไปได้อีก แต่อันนี้ไม่แน่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไง แต่ว่าเนื้อเรื่องมันเชิงแบบให้เคยะมันสามารถเก่งขึ้นไปได้อีก ต่อมา นั่นคือลิซ่าคืออัจฉริยะในรอบ สองร้อย ปีนะครับ นั่นคือความเก่งของพี่แกเนี่ยน่าจะโหดขึ้นไปได้กว่านี้ แต่ด้วยณปัจจุบันเนี่ยคือพี่แกก็ไม่สนใจที่จะแบบเออจะใช้พลังแล้วอะไรเงี้ย เพราะเธอดันไปรู้ความลับของวิชั่นนั่นเอง
ต่อมาตัวละครคลาสพิเศษของผมตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแม่ของน้องคีนั่นเอง แม่ของน้องคีนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แปลกเลยสำหรับผมอะนะ เพราะว่าในโลกใต้แวดเนี่ยเธอรู้อะไรในสิ่งที่ในโลกแต้แวดจะไม่มี นั่นก็คือเธอเคยเอาสารไอดอลให้กับน้องบาบาร่านะครับ
นี่จะ
ทำให้น้องบาบาร่าเนี่ยอยากเป็นไอดอลขึ้นมา แล้วอีกอย่างเธอดันรู้จักกับเทพแห่งหิน น่าจะตีประมาณ หกพัน ปีได้ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะรู้ตั้งแต่เริ่มนะ น่าจะรู้มาแบบช่วง สองพัน ปีหรือพันปีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เพราะอย่างเช่นเวนตี้เนี่ยเขาก็รู้จักเทพแห่งสายฟ้าเนี่ยเขาก็ยังดันรู้จักนะครับ ยาเอะเนี่ยก็ยังโดนแกล้งเลยนะครับ คือแม่ของน้องคีเนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงมาก และไม่ใช่แค่นั้นน่าจะเป็นคนที่เก่งมากด้วยเหมือนกัน เพราะดันรู้ความลับอะไรต่างๆมากมายเยอะเอาเรื่องเหมือนกัน เพราะงั้นตัวละครเนี่ยผมมองว่าน่าจะเก่งที่สุดในสายพิเศษนะนะ เพราะสายพิเศษเนี่ยมันคือตัวละครที่ผมไม่สามารถวัดพลังได้ครับ คือแบบไม่มั่นใจในพลังของเขาว่าอาจจะมีพลังที่แบบซ่อนไว้อยู่ประมาณนั้น ถ้าผมตกหล่นตัวละครอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าจะ มั่นใจได้ที่สุดแล้วนะนะ ณ ปัจจุบัน เพราะว่าในอนาคตของตัวเกมเนี่ยอาจจะเฉลยอะไรมามากกว่านี้ อาจจะมีตัวตนที่แบบแข็งแกร่งขึ้นไปได้อีกอะไรแบบนั้น เพราะงั้น ขอให้ฟังคลิปนี้เพื่อความสนุก ไม่จำเป็นต้องไปจริงจังครับว่าแบบผมจัดไว้ให้ tier แบบตัวละครคุณน่ะตัวโปรดของคุณมันแบบอยู่ tier ต่ำอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ฟังเพื่อความสนุกครับ ฟังเพื่อความอิน ถ้าอยากให้ ผมทำประวัติตัวละครนั้นๆน่ะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ หรืออยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกัน ถ้าคลิปนี้มียอดคนกดถึง หนึ่งร้อย ไลค์อีก ผมก็ทำคลิปนี้ต่อมานะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอด้วยนะครับ นั่นก็คือช่วยแชร์คลิปนี้เผื่อเพื่อนๆที่อยากจะดูเขาเข้ามาได้เห็นกันนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ บาย